วัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆช่อง modsunk channel ทุกๆท่านนะครับ เมื่อคืนนี้มีผลการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 29 พฤศจิกายนให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมอยู่หลายคู่ เดี๋ยวไปดูกันว่าแต่ละคู่นั้นสกอร์เป็นกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลไทยลีก ประจวบเสมอนครราชสีมา 2-2 ผลฟุตบอลไทยลีก 2 แพร่ยูไนเต็ดชนะจันทบุรี 6-2 ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาของเยอรมัน ซังเปาลีชนะโฮเทลคิว 3-1 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย อาอิตาลี กายาลีชนะเวโรนา 1-0 ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส แรงพ่ายกับด้านลองนะครับ 0-2 ผลฟุตบอลลาลิก้าของสเปน มายองกาชนะบาเลนเซีย 2-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ไบรตันเสมอเซาท์แฮมป์ตัน 1-1 ผลฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดชนะซันเดอร์แลนด์ 1-0 ผลฟุตบอลเซกุนด้าลีกาของสเปน เรอัลโอเบโดพ่ายอูเอสกา 0-3 ผลฟุตบอลลีกา 2 ของเยอรมัน มาเดนบวกพ่ายแฮร์ธ่าเบอร์ลิน 1-3 และชาลเก้ 04 พ่ายไกเซอร์สลาวเทิร์น 0-3 ผลฟุตบอลเอเรดิวิซี่ของเนเธอร์แลนด์ เฮโลวีนเสมอ RKC วักไว้ 1-1 ผลฟุตบอลกัลโช่เซเรีย บีอิตาลี เลจีน่าพ่ายกับด้านซัสโซโล 0-2 ผลฟุตบอลซาอุดิลีก อันกาซียาชนะอันคาลิส 1-0 อันนาเซอร์ชนะดามัก 2-0 และอันอาลีชนะอันเวดา 1-0 ผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของเดนมาร์ก บอนบี้ชนะ AAB อันบอก 1-0 และผลฟุตบอลซุปเปอร์ลีกของตุรกี อาตันยาสเปอร์ชนะชีวัตสเปอร์ 2-1 ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแข่งขันฟุตบอลประจำค่ำคืนวันที่ 29 พฤศจิกายนนะครับ ให้ทุกท่านได้ติดตามและรับชมนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ครับฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับ Channel modsunk กันด้วย เพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรา และเป็นกำลังใจให้กับเราได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ